มาฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วจ้า เตรียมตัวเฮ็ดงานกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาเฮ็ดงานให้บ้านยายอีกหลังหนึ่งเด้อค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างนอกกันก่อนเด้อจ้าเด้อก่อนที่จะเฮ็ดงานนะคะ สวัสดีจ้าถ่ายวิวหม้องเฮ็ดงานให้เพื่อนๆเบิ่งหิมะละลายหมดแล้วโอ้เขากำลังกวาดใบไม้ใบไหลแล้วจ้ะทางอำเภอเขาก็มาทำความสะอาด ตรงอพาร์ตเมนต์ผู้สูงวัยสำหรับผู้สูงวัยก็จะเอามาพักที่นี่นะคะ เขาก็สิทำความสะอาดดูแลแบบนี้ตลอดจ้ะตัดหญ้าก่อนกวาดใบไม้แล้วก็ฝั่งนี้ก็สิกวาดใบไม้ฝั่งนั้นก็จะเป็นเช็ดกระจกจ้ะรถคันที่เขากำลังขับอยู่นั่นมันจะมีเขาเอิ้นอิหยังเนาะที่สำหรับที่สิให้คนขึ้นไปเช็ดกระจกนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นบริเวณที่พี่น้อยเฮ็ดงานเนาะทางพุ่นก็สิติดถนนบ้านหลังนี้ก็พี่น้อยบ้านหลังนี้ที่พี่น้อยเฮ็ดนี่เป็นบ้านหลังแรกเลยเด้อจ้ะที่พี่น้อยเริ่มเฮ็ดนะงานความสะอาดเนาะจ้ะเนาะบ้านหลังนี้เป็นหลังแรกเฮ็ดมาก็เข้าปีที่7แล้วจากที่เริ่มต้นทำความสะอาดยายนี่เพิ่นก็อายุ88แล้ว88ปีแล้วเพิ่นก็อยู่คนเดียวเพิ่นนั่นล่ะอยู่คนเดียวต้องมองแต่ว่าเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่จ้ะมื้อนี้เพิ่นไปหาหมอเพิ่นเป็นงูสวัดเมื่อเช้าพี่น้อยเข้ามาเพิ่นบอกว่าฉันเป็นงูสวัดกันอยู่กับเอวมันขึ้นเป็นตุ่มแดงๆพองๆอยู่กับเอวพี่น้อยก็ว่าโอ้ยเธอต้องโทรไปหาหมอเด้อแบบนี้ถ้าปล่อยให้มันลามไปมาจุกันน่ะมันอันตรายเด้อเพิ่นเลยโทรหาหมอ <laughs> เพราะพี่น้อยบอกให้โทรหาหมอเพิ่นก็โทรหาหมอเลยโทรหาหมอแล้วหมอก็เลยบอกว่าให้เพิ่นไปเพิ่นก็หมอก็จะออกจากบ้านไปว่างั้นนะไปให้หมอเบิ่งแล้วก็ไปเอายามากินสกัดเอาไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันก็อันตรายเด้บ้านเฮาเป็นเขาบอกว่าคันมันเป็นรอบเอวมันอันตรายของยาวเพิ่นเป็นยังบ่ทันได้อันรอบเอวดอกเป็นก็เริ่มแดงเป็นผื่นแดงๆไอ้ที่มันเป็นตุ่มพองๆมันก็เป็นตุ่มพองๆขึ้นแล้วแล้วก็หม้องที่มันกำลังสิเป็นตุ่มมันก็แดงๆอะนะพี่น้อยเบิ่งมื้อเช้านี่นะเพิ่นก็เลยว่าโอ้แค่ฉันจะโทรหาหมอโทรหาหมอว่าซั่นโทรหาหมอหมอก็นัดเพิ่นเลยเพิ่นก็ไป คนเฒ่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พี่น้อยเฮ็ดงานตั้งแต่กันกับคนเฒ่า พี่น้อยก็เลยโตนซาด พี่น้อยว่าให้พี่น้อยไปส่งบ่ พี่น้อยจะขับรถไปให้ เพิ่นว่าบ่ต้องดอก ฉันสิย่างไป ว่ามันบ่ไกล ว่าบ่ไกลก็ไกลเติบอยู่เด้อย่างไปหาหมอบ้าน จ้ะเลิกงานถึงบ้านก็ฟ้าวทำกับข้าวให้ลูกให้เต้าคือเก่าจ้ะมื้อนี้ก็สิมีผัดผักรวมมิตรเนาะจ้ะเนาะใส่กุ้งกุ้งตัวใหญ่เลยนะจ้ะ ผัด ใส่ผักก็สิมีผักบรอกโคลีผักถั่วลันเตาแครอทนะคะ ใส่กุ้งตัวใหญ่เลยจ้ะเป็นเมนูสุขภาพสำหรับลูกๆจ้ะ ลูกพี่น้อยก็มักกินเด้อกุ้ง มักกินคือแม่มันนั่นแหละจ้ะ มักกินของแพงคือแม่มันอีกต่างหากเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะคลิปนี้ก็พี่น้อยก็สิจบไปแค่นี้ก่อนแล้วพี่น้อยมาพ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มาติดตามเด้อค่ะเด้อแล้วพี่น้อยก็สิ ตามไปหาทุกคนทุกคนเด้อจ้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดูแลสุขภาพเด้อจ้ะช่วงนี้อากาศก็หนาวๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ลืมบอกไปว่านี่ก็สิเป็นผัดเนื้อสับใส่ผักกาดดอก <laughs> เกือบลืมจ้ะเกือบลืมพอดีกล้องอันส่ายมาเห็นพอดีก็เลยแนะนำจักหน่อยเมนูเป็นเมนูที่ คุณสาเพิ่นมักกินจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย